สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ Aussie Variety นะคะ วันนี้มาเจอกับพี่ธนาหน้าบาน <laughs> มีวัตถุประสงค์จริงๆ วันนี้มาทานอาหารเช้าข้างนอกกับลูกชาย มาทำไมครับพี่ไบร์ทสวัสดีครับก่อน
วันนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ไบร์ทมา celebrate 10K กันด้วยกัน ทุกคนมา celebrate ด้วยกันนะคะ
โอเค มาเลี้ยงฉลองครบรอบ 10K ของช่อง Aussie Variety นะคะ วันนี้มาทานอาหารเช้าคาเฟ่นอกบ้าน พี่ไบร์ทเกเรียน <laughs> ไม่อยากไปกีฬา ขอบคุณครับลูก
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Aussie Variety พี่ธนานะคะ ทำช่อง Aussie Variety นี้เพื่อรวบรวมชาวมีนนะคะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่วันนี้พิเศษค่ะ พิเศษสุดๆ มากๆเลยคือ พี่จะเข้ามาเพื่อบอกทุกๆคนว่าช่อง Aussie Variety ของเราครบ 10K แล้วนะคะ จากที่มีสมาชิกสตาร์ทแค่ 16 คนนะ แล้วเริ่มเป็น 26 คน และเป็น 1,000 คน วันนี้ 10K โอ้โห ถึงจะแบบว่า ไม่ฟู่ฟ้าหวือหวานะคะ แต่พี่บอกได้เลยว่า 10K นี้นะคะสำหรับคนที่ติดตามช่อง Aussie Variety นะ เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจที่แบบว่าทำให้พี่เนี่ยอยากที่จะทำงานนะคะ ให้กับชาวราศีมีนต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากหัวใจนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวมีนด้วยกัน วันนี้นะคะ พี่จะมาบอกว่ามาทำตามสัญญานะคะ ที่ว่าถ้าเราครบ 10K แล้วเราจะมีโปรเจกต์ที่ 2 นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ พี่จะมาเริ่มโปรเจกต์ที่ 2 นะคะสำหรับ ชาวราศีมีนนะคะ ถ้าเกิดน้องๆนะคะ ใครก็ตามที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ 10K ของพี่นะคะ คือพี่จะ ทำ business อย่างหนึ่งอย่างนะคะ แล้วพี่จะให้ผู้โชคดีนะคะ ที่จับขึ้นมา 10 คนนะคะ มาร่วมทำ business กับพี่ในโปรเจกต์ที่ 2 นะคะ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างมั่นคง แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในเรื่องของรูปแบบวิธีการทำงาน รูปแบบของการทำงานใน business ที่ทำร่วมกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการทำงาน พี่จะเป็นคนออกเองนะคะ ส่วนผลกำไรนะคะ พี่จะแบบว่าพอได้ 10 คนแล้ว ผู้โชคดี 10 คนแล้ว เราจะเปิดแอดไลน์กลุ่มนะคะ พี่จะเข้ามา บอกว่าเราจะทำอะไรทำแบบไหนรูปแบบยังไงนะคะ แล้วเราจะลงทุนเท่าไหร่ แล้วพี่จะเป็นคนออกให้กับทุกๆหุ้นส่วน 10 หุ้นนะคะ พอพี่ออกหุ้นให้เรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มที่ทำธุรกิจร่วมกันพอทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เราจะมาคุยกันทุกวันนะคะ ในเรื่องของ การปันผลอะไรต่างๆ ถ้าน้องๆคนไหนบอกว่า อยากจะเอาธุรกิจเนี้ยไปทำเองเพราะพี่เริ่มต้นให้แล้วสอนให้แล้วนะคะเอาอยากไปทำเองน้องๆก็สามารถที่จะถอนเงินทุนที่พี่มอบให้นะคะและกำไรณวันนั้นไปทำเองได้นี่คือรูปแบบของโครงสร้างธุรกิจคร่าวๆที่เราจะมาทำร่วมกันในโปรเจกต์ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้นะคะโปรเจกต์ที่2นี้คือพี่ต้องการที่จะ สร้างอาชีพนะคะและก็สอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับตัวเองอย่างยั่งยืนและถาวรนะคะเป็นโปรเจกต์นำร่องเหมือนกันเพราะว่าพี่เองก็ไม่เคยทำแต่พี่คิดว่าพี่น่าที่จะทำให้มันเกิดผลกำไรได้กับน้องๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมเป็น10ผู้โชคดีนะคะของโปรเจกต์นี้ลงชื่อกันไว้ที่เพจใน Facebook ไม่ใช่ที่นี่นะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้ง ลิงก์ของ เพจรวมพลคนราศีมีนนะคะที่ Facebook นะคะต้องไปลงชื่อที่นู่นนะคะไม่ลงชื่อใต้คลิปนี้นะคะแต่พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่นี่นะคะไปลงชื่อที่นู่นนะคะลงชื่อทำตามกติกานะคะไปหาเข้าไปที่เพจชื่อรวมพลคนราศีมีนก่อนนะคะแล้วก็ไปหาคลิปไปหาโพสต์นะคะที่ขึ้นว่าฉลองครบรอบ 10K ช่อง Aussie Variety นะคะแล้วก็ไปลงชื่อตัวเองรายละเอียดตามที่พี่บอกไว้ใต้โพสต์นั้นนะคะและพี่จะปิดรับเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจที่พี่ค่อนข้างตื่นเต้นมากนะที่จะทำธุรกิจนี้ ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรอะ หน้าพี่เป็นคนที่อยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นพี่อยากที่จะขอเวลาคนที่จะคัดเลือกเนี่ย ปิดนะคะสิ้นเดือนเมษานะคะแล้วหลังจากปิดแล้วพี่จะคัดเลือกผู้โชคดี10 คนนะคะปิดสิ้นเดือนเมษายนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้สนใจอยากจะเข้าร่วมโปรเจกต์กับพี่ทุกอย่างฟรีนะคะทุกอย่างฟรีพอเราเริ่มต้นไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันได้ผลกำไรแบ่งปันผลเรียบร้อยถ้าน้องอยากจะเอาไปทำเองก็พี่ยกให้ทั้งทุนทั้งกำไรณวันนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นโปรเจกต์ฉลอง 10K นะคะฉลอง สร้างรายได้ให้กับ ชาวราศีมีนอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะจ๊ะเอาเป็นว่าเราจะเข้าไปใกล้กันอีกขยับเข้าไปใกล้กันอีกแล้วนะคะในอีก step หนึ่งนะคะในการเป็นครอบครัวมีนด้วยกันนะคะและอย่างที่บอกนะคะตอนนี้น้องๆมีนนะคะใครที่อยากที่จะนำผลิตภัณฑ์ของมีนสบู่มีนนะคะไปขายนะคะตอนนี้พี่เฉพาะชาวราศีมีนนะคะอันนี้ขอโทษด้วยกับราศีอื่นนะคะ นำไปขายก็ไป ติดตามรายละเอียดว่าจะทำยังไง แอดไลน์อะไร เดี๋ยวจะขึ้นแอดไลน์น้องเบียร์ไว้ข้างล่างด้วยว่าเข้าไปยังไง แล้วก็ตอนนี้เขากำลังลงชื่อแจกอยู่นะคะ ก็พี่ก็ทำสบู่ขึ้นมา เป็นสบู่ชื่อสบู่มีนเป็นไง spoil ชาวมีนเกินไปป่ะ ขนาดผลิตภัณฑ์ยังชื่อเป็นสบู่มีนเลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากจะเริ่มต้นนะคะ รายได้พิเศษนะคะ พี่ก็ให้สบู่มีนเนี่ยไปขายก่อนเลย ไม่ต้องเสียตังค์อะไรทั้งนั้นนะ พอคุณสร้างรายได้ได้แล้ว ถ้าคุณอยากจะต่อยอดรายได้นั้น ก็กลับมาเอา แล้วค่อยซื้อกันไปว่ากันไป แต่การสตาร์ทนะคะ พี่สตาร์ทให้จากที่แจกฟรีนะคะ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอ่ะอาหารมาแล้ว
Fry egg bacon. Yes, thank you.
Thank you.
Sandwich.
Thank you.
Is that all?
Yeah,
That's all.
thank you. มาเรียบร้อยแล้วอาหารอ่ะเดี๋ยวให้ดูอาหารก่อนของพี่ไบร์ทน่าทานไหมจ้าพี่ไบร์ทตัวกินเบคอน ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
ฮะ ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ของพี่แซนด์วิชเบคอนแซนด์วิชถามจริงว่าดูน่าทานนะ แต่ถามว่าเป็นอาหารโปรดเปล่าไม่ <laughs> วันนี้เอาใจลูกชาย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่เป็นไรลูกเอาไว้ที่จานหนูก่อนไว้ข้างๆโอเค
ไม่ไม่หนูให้ไม่ได้เลย
ขอบคุณครับ แล้วหนูแน่ใจเหรอทานไข่อันเดียวได้ อิ่มเหรอลูก เอาเบคอนไปไหมไม่เอาไบร์ทไปขอโทบาสโกให้แม่หน่อยครับ
คืออะไร
โทบาสโกซอสพริกครับลูกอ่ะพูดกันต่อนะคะสำหรับสบู่นะคะ ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ ให้ลงทะเบียนขอรับสบู่นะคะ เอาไปขายต่อฟรี เอาไปขายฟรีก่อนเลยสำหรับชาวราศีมีนนะคะ แต่ถ้าราศีอื่น tomato sauce ด้วยนะลูกนะ
Yeah.
ถ้าราศีอื่นนะคะ
Wow.
โอเค thank you อยากที่จะเอาไปขายนะคะ ก็ได้สิทธิพิเศษก็ติดต่อ Line แอดน้องเบียร์ใต้นี้ได้เลย แต่ส่วนชาวราศีมีนนะคะ ถ้าอยากจะสร้างรายได้ ก็เอาไปฟรีเลยนะคะ พี่แจกให้ไปต่อยอดไปทำไปสร้างอาชีพได้ฟรีเลยนะคะ ในล็อตแรกนะคะ เพราะฉะนั้น โอเค thank you so much เพราะฉะนั้นมี 2 อย่างในคลิปนี้ที่จะบอกคือ 1 10K แล้วเราเปิดโปรเจกต์ที่ 2 ฉลองกันเย่ใครที่สนใจเข้าไปที่เพจ รวมพลคนราศีมีนไปลงชื่อกันได้เลย ปิดสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ แล้วพี่จะคัดเลือก 10 คนมาร่วมลงทุนกับพี่ในโปรเจกต์ที่ 2 สร้างรายได้อย่างยั่งยืนและถาวร โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียเงินลงทุนเลย เรามาบริหารแล้วก็มาสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะ ส่วนอันที่ 2 คือพี่ทำสบู่ชื่อสบู่มีนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดลงทะเบียนให้กับ น้องๆราศีมีนนะคะ ที่จะนำสบู่ไปต่อยอดไปขายไปสร้างรายได้ฟรีนะคะ ใครที่สนใจลิงก์น้องเบียร์อยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปแอดไลน์แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดกันได้ วันนี้ขอทานอาหารก่อน แล้วก็บอกว่าอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ติดตามทั้ง 10K กว่าๆนะ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นครอบครัวมีนด้วยกัน แล้วขอให้อยู่เป็นครอบครัวมีนแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย